กับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เรื่องก็เหมือนจะจบนะครับ ก็มันไม่จบนะครับ จริงๆเขาคุยกันแล้วนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่โทรไปคุยกับผอ.ชัยวัฒน์นะ เรื่องเกี่ยวกับอุทยานเนี่ยครับ อุทยานสปก.อะไรเนี่ยคุยกันเรียบร้อยแล้ว ก็คุยเป็นมั่นเหมาะแล้วว่าทุกอย่างจบ สปก.ก็จะถอนตัวไป อุทยานก็คืนมาเหมือนเดิม ก็เท่านั้นเอง แต่ปรากฏว่าเมื่อกรมแผนที่ทหารออกมาตรวจสอบแล้วบอกว่า เขตที่ตรวจสอบเป็นของสปก.ครับ โอ้โห เท่านั้นไม่จบเลยผอ.ชัยวัฒน์บอกพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะชนทุกรูปแบบกับทุกคนนะครับผม ก็คือว่าผู้กองธรรมนัสออกมาบอกก่อนนะ ตอนแรกออกมาบอกก่อน ออกมาพูดก่อน ว่าทุกอย่างจบแล้ว ในเมื่อกรมแผนที่ทหารเขาพวกไม่ได้บอกรายละเอียด บอกทุกอย่างจบแล้ว คุยกันหมดแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้ากระทรวง ก็น่าจะเป็นกระทรวงเกษตร เจ้ากระทรวงก็คือผู้กองธรรมนัส กระทรวงทรัพย์ เจ้ากระทรวงก็คือหัวหน้าพรรคพลตำรวจเอกพัชรวาทนะ ก็คุยกันเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็กระทรวงกลาโหมก็คือคุณสุทินคลังแสง ซึ่งเป็นรัฐมนตรี ก็จบแล้ว ทุกอย่างจบ เคลียร์ แต่ปรากฏและแกก็บอกว่าส่วนผู้ที่มีปัญหาคือผู้ปฏิบัติงานนะ ผู้ปฏิบัติงาน ก็คือว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยด้อยค่าเหยียดผอ.ชัยวัฒน์ผอ.ชัยวัฒน์เป็นผู้อำนวยการส่วน ก็คือระดับ 49 49 ก็มีสายสะพายนะ บางท่านก็สายสะพายเส้น 2 เส้น 3 นะ ก็แล้วแต่รับราชการมานานขนาดไหน คนที่เป็น 49 คนที่มีเป็นสายสะพายนี่เป็นคนกระจอกงอกง่อยหรือครับ ผมอยากจะถามหน่อย แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีผู้อำนวยการส่วนคนไหนหรอก กระทรวงไหนก็แล้วแต่ไม่กล้าหือกับรัฐมนตรีหรอก ไม่ต้องรัฐมนตรีว่าการหรอกแค่รัฐมนตรีช่วยว่าการก็หงออยู่แล้ว ไอ้พวกข้าราชการส่วนใหญ่ของประเทศหงอ ยืนคุยกับรัฐมนตรีก็ยืนกุมหำกันผู้หญิงก็ยืนกุมหอยกัน กลัว ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีของเป็นข้าราชการไม่มีเลยครับ ทั้งที่มีสายสะพายนะเว้ย สายสะพายนี่ไม่ได้ธรรมดานะเว้ย เวลาตายนี่นะเว้ย ไม่ได้ตายแบบคนธรรมดานะเว้ยนะ เข้าใจป่ะแต่นี่ก็เหมือนกับผู้กองธรรมนัสก็ไปได้ค่าผมเป็นผอ.ชัยวัฒน์นะผมลุยเลย เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนก็เกษียณละ แล้วก็ผ่านชีวิตมาโชกโชนโดยคดีไม่รู้กี่คดีคดีที่มีไปฆ่าไอ้ชื่ออะไรนะ คนชาวเผ่าอ่ะชนเผ่าอ่ะ บิลลี่อะไรนั่นก็หลุดนะ ที่ว่าเจอกับผอ.ครั้งสุดท้าย แล้วปรากฏว่าศาลตัดสินมาก็หลุดไปแล้วนะ หลุด ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแล้วก็มีหลายต่อหลายคดีแล้วคนที่ใกล้เกษียณนะแล้วออกมาแบบนี้ผมว่า โอเคแล้วนะครับ สมัยหน้านะไปอยู่พรรคไหนก็ได้เผลอๆได้เป็นรัฐมนตรีแล้วด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดว่า นายกรัฐมนตรีต้องการคนที่จะพิทักษ์ป่า นะส่วนคนอื่นๆก็พิทักษ์ป่าแต่ปากกับไม่ได้ชนอย่างจริงจังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลย แล้วก็คนที่ ก็ต้องเจอคนอย่างนี้ครับผอ.ชัยวัฒน์ นะ แล้วยังไงต่อ ก็ไม่ยังไงหรอกแล้วก็กจันไปบอกว่าไอ้ เจ้ากรมแผนที่ทหารก็เป็นนักเรียนนายร้อยรุ่นเดียวกับผู้กองธรรมนัส โอ้ยมันช่างมันเจาะจงเหลือเกินเนี่ยมันแบบเจาะผมว่านะ ทุกคนก็ต้องมีอุดมการณ์ต้องมีจรรยาบรรณหรือเปล่าวะ คือกรมแผนที่ทหารเขาก็เป็นช่างใช่เปล่าวะ ใช่ป่ะ เขาไปตรวจสอบ ถ้ามันเป็นที่ของใครก็ต้องเป็นที่ของคนนั้นมันมีการแก้ไขกันได้ อย่างนั้นหรือก็ไม่รู้นะ แต่คนก็ระแวงกันไปเพราะคนก็ไม่ค่อยได้เชื่อ ใจอะไรส่วน คุณสุทินคลังแสงก็ออกมาถือหาง กรมแผนที่ทหารก็ต้องถือหางดิก็เป็นคนในอานัตตัวเอง ก็เป็นคนลูกน้องตัวเองจะไม่ถือหางได้อย่างไร แต่พลเอกพัชรวาทก็ยังนิ่งๆ ไม่ออกมาตอบโต้ก็แค่แบบว่าส่งซิกโทรศัพท์มาคุยกับผอ.ชัยวัฒน์ ออกอากาศให้กำลังใจนะนั่นแหละครับเป็นการเหนือเมฆเป็นการเหนือชั้นนะครับจริงๆก็ไม่ได้ออกมาอะไรมากมาย แล้วก็ผอ.ชัยวัฒน์ก็ไม่ได้โดนคดีอะไรทั้งสิ้นเลยไม่ได้โดนตั้งกรรมการสอบอะไรทั้งสิ้นเลย นะ แต่สรุปว่าพื้นที่ตรงนี้ถึงจะเป็นเขตสปก.ก็ตามนะก็สปก.ก็คงไม่ทำอะไรแล้วผอ.ชัยวัฒน์บอกว่าตอนนี้จะรื้อสปก.ทั้งประเทศเลยประกาศสงครามกับสปก.หนาวกันแน่แล้วครับ ไอคนที่ดูแลสปก.มันคือใครว่าเป็นอธิบดีป่ะมันไม่ได้เป็นอธิบดีเด้เป็นเลขาหรืออะไรไม่รู้ไอคนที่ใหญ่คนที่เป็นเบอร์หนึ่งของสปก.นะ ก็หนาวหนาวร้อนร้อนกันเลยก็ผมอยากให้ผอ.ชัยวัฒน์จัดการนะไปเช็คดูซิว่าแต่ละคนเนี่ยนะที่ผอ.ชัยวัฒน์จัดการไม่ได้หรอก ผอ.ชัยวัฒน์จัดการไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่ได้หรอกต้องรัฐบาลน่ะ รัฐบาลต้องเป็นนโยบายของนายกรัฐมนตรีต้องเป็นนโยบายของรัฐมนตรี ก็ควรจะเป็น รัฐมนตรี กระทรวงทรัพย์ไหม พลตำรวจเอกพัชรวาทไหม หรือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะเงี้ยได้ดูแลสปก.อยู่ก็ผู้กองธรรมนัสไหมที่จะจัดการได้หรือเลยทั้งระบบเลย เช็คเลยว่า คนที่ครอบครองที่สปก.เนี่ยมีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ไหมเป็นเกษตรกรไหม นะ แต่ส่วนมากเขาก็เป็นเกษตรกรทั้งนั้นแหละ นะมันก็ไม่ได้ทำอะไรมากเลยผมเป็นเศรษฐีผมเป็นมหาเศรษฐีใช่ป่ะ ผมก็มีที่อยู่แปลงหนึ่ง นะ ผมก็ ไปเข้าไปแจ้ง ว่าผมเป็นเกษตรกร นะ ไม่ว่าสหกรณ์การเกษตรเขารับสมัครก็ไปสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ผมมีที่ผมปลูกมะม่วง ก็เป็นเกษตรกรแล้วปลูกมะม่วง1 ไร่ก็เป็นเกษตรกรแล้วนะไป แจ้งกรมส่งเสริม การเกษตรก็ได้ นะว่าผมเป็นเกษตรกรไปขึ้นบัญชีก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับ จะเป็นเจ้าสัวร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็เป็นเกษตรกรได้ใช่ป่ะ ก็ได้ก็เป็นเกษตรกรแล้วก็ต้องดูดิว่ามันสมเหตุสมผลกันหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนเป็นอดีตข้าราชการหรือเป็นข้าราชการอยู่หรือเป็นนักการเมืองหรือเป็นใครก็ได้ก็ดูดิจะทำไหมสรุปแล้วก็ไม่มีหรอกครับก็ได้แต่พูดไปอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครเขาทำไม่มีใครเขารื้อหรอกครับมันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วก็ไอ้คนที่เป็นเจ้าของที่ดินก็พรรคพวกกันทั้งนั้น มันขว้างงูไม่พ้นคอหรอกครับเดี๋ยวก็เจอแม่งเอาหัวคะแนนกูนี่หว่าเอาเจอนี่ญาติพี่น้องกูนี่หว่าไม่ได้หรอกอย่าไปทำดีกว่าก็ปล่อยมันไป นะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ประเทศไทย ก็ไม่เป็นไรก็ทำอะไรได้ก็ได้แค่บ่นกันไปก็แล้วกัน ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้ก็เช่นกันยังไงก็เชียร์ผอ.ชัยวัฒน์นะเชียร์เรื่องนี้นะ แต่เรื่องอื่นๆกันนี้ผมก็ไม่ได้รู้ลึกว่าท่าน ทำอะไรผิดมาบ้างโดนคดีอะไรมาบ้างไม่รู้ลึกเท่านั้นเองแต่พรรคก้าวไกลก็คงไม่เชียร์หรอกครับเพราะพรรคก้าวไกลเราจะมีปัญหา กับผอ.ชัยวัฒน์เนี่ยครับเพราะพรรคก้าวไกลเขาไป อยู่ข้างของบิลลี่ นะบิลลี่ที่สูญหายไปตอนนี้ก็ยังเป็นบุคคลสูญหาย ซึ่งเป็นบุคคลสูญหายนี่มันทรมานใจญาติพี่น้อง นะเพราะว่าถ้ารู้ว่าตายแล้วก็จบไงถ้าสูญหายมันก็ยังไม่รู้ว่าตายไม่ตายตายไม่ตายได้กระดูกมาสักชิ้นหนึ่งมาทำพิธี ทางศาสนามันก็ทำให้ชื่นใจอ่ะมันก็ตะขิดตะขวงใจอย่างนั้นแหละครับผม นะ ก็มาดูที่ว่า ศึกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับระหว่างเจ้ากระทรวง กับ ผู้ปฏิบัติงานที่ผู้กองธรรมนัสพูด นะครับผมนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ แล้วก็ ซื้อหนังสือผมด้วยคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละ290 บาทรวบรวมเรื่องราว เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พิธีกรรมพิธีการต่างๆไว้ติดต่อผมได้3ช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยได้แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ แล้วก็พระนางพญาสยามครับก็290 บาทให้บูชานะครับปลุกเสก3วาระด้วยกัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยหนึ่งในนั้นก็มีของกินครับอันนี้มากินการบายกิจพลเดชวิสัยนะครับไม่มีพลเดชวิสัยมากินการบายกิจ นะ อันนี้ก็เป็นมะขามกวน นะครับ3กล่อง190 บาทค้ากันได้มีหลายอย่างเข้าไปดูด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตาม ชมช่องกริชโพสต์ชาแนลด้วยดีเสมอมาขอท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้